ต้องเบรกกระทันหันเกือบจะชนกันสุดท้ายเนี่ยฝ่ายนู้นหัวร้อนขี่รถตามด่าแล้วเอาหินเขวี้ยงใส่
อ้าว
หัวร้อนขนาดนี้เลยนะดูเหตุการณ์นี้หน่อยครับ
เฮ้ยต้องขนาดนี้เลยเหรอ
โป้งเดียว โป้งเดียวแตกทะลุเลยฮะ แรงแบบนี้เลย คลิปนี้หญิงสาวในรถเก๋งถ่ายไว้เป็นหลักฐานนะครับหลังจากเจอชายหัวร้อนเอาจริงเมื่อกี้กล้องเห็นชัดอยู่นะ
อืม
ขี่มอเตอร์ไซค์ไล่ตามแล้วปาก้อนหินใส่กระจกท้ายรถโป๊ะ
โอ้
นี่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 
ดูสิ
โป๊ะ
โอ้ถ้าเกิดเดินหัวคนข้างหลังมีคนข้างหลังนั่งอยู่นี่หัวแตกได้นะ
เรียบร้อยเรียบร้อยแน่ๆสองสาวอยู่ในรถกรี๊ดลั่นด้วยความตกใจก่อนจะพากันไปแจ้งความนะครับแล้วก็เอาคลิปนี้มาโพสต์ลง Facebook เล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบอกว่าผู้ชายคนนี้ตอนแรกขี่รถมาปาดหน้าพวกหนูต้องเบรกกันกระทันหัน แต่สุดท้ายมาไม่พอใจและขี่รถตามมาด่าหยาบคายพอด่ากลับไปไม่พอใจขี่รถตามเอาหินเขวี้ยง มีปัญญาปาก็ต้องมีปัญญาชดใช้ด้วยนะอันนี้เขาโพสต์นะครับ ผู้สื่อข่าวโทรศัพท์สอบถามนางสาวมินครับนามสมมุตินะครับอายุ 21 กับนางสาวเมย์อายุ 27 ผู้ประสบเหตุครับเป็นพี่น้องกันบอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงบ่ายวันที่ 24 กรกฎาคมซอยนาจอมเทียน 2 ตำบลนาจอมเทียนอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีวันนั้นขับรถมาเที่ยวกันที่แหละ
อืม
น้องสาวเป็นคนขับ ช่วงกลับโรงแรมย่านชายหาดจอมเทียนมาถึงสี่แยกจอมเทียนสาย 2 พวกหนูมาทางตรง มีคู่กรณีเป็นชายอายุประมาณ 35-40 ปีพุ่งออกมากลางสี่แยก รถยนต์ก็ตกกระจายเบรกกระทันหัน คู่กรณีก็หยุดชะงักและหันหน้ามามองด้วยสายตาเครียดแค้น
เออตอนนั้นก็เบรกกึกอะเนาะ
พอนึกบรรยากาศออกใช่ไหมฮะ
ค่ะ
มอเตอร์ไซค์หันขวับมาด้วยสายตาเครียดแค้น
โอ้
ทั้งที่ตอนนั้นน้องบอกว่าไม่ได้บีบแตรใส่ด้วยนะ ไม่ได้ทำกริยาอะไรไม่ดีใส่ด้วยนะแต่หลังออกมาจากจุดนั้นได้200 เมตรคู่กรณีขี่ประกบมาเคาะกระจกรถ แล้วขี่ปาดหน้าบังคับให้จอดข้างทางแล้วด่าเลย เปิดเครื่องด่าเลย ด้วยความตกใจตอนแรกขอโทษไปแล้วก็ปิดกระจกรถขับหนีเพราะไม่อยากมีปัญหาปรากฏชายคนนี้ขี่รถตามแล้วปาก้อนหินใส่กระจกรถด้านหลัง ทะลุเฉี่ยวหัวไปนิดเดียว เคลี้ยงเสร็จเขาก็ขี่รถหนีไปเลยค่ะ ฟังเสียงน้องหน่อยครับ
จริงๆเขาแบบปาดหน้าพวกเรามาปาดหน้าพวกหนูค่ะพวกหนูเบรกให้เขาแล้วกระทันหันพวกหนูเกือบ
อ่าฮะ ครับ อ๋อ
จะชนเขานั่นแหละเพราะว่าแต่ว่าเบรกให้ทันอยู่ดีๆเขาก็ขับรถ ตามมาทีหลังแล้วก็มาเคาะประตูค่ะ
อืม ไม่เราก็ไม่รู้ว่าเขาไปโมโหอะไรมาด้วยถูกต้องไหมแล้วก็ประกอบกับ
ใช่ค่ะเขาน่าจะมีเรื่องโมโหมาอยู่แล้วนั่นแหละตอนแรกอ่ะเขาด่ามาก็คือแบบ
อ๋อ
มันน่าเจ็บใจ
อ๋อ
อี อะไรแบบเนี้ยพี่
อืม
อืม
ด่าหยาบมาก
เออแล้วไม่รู้ไปโมโหอะไรกันมา
แล้วเรื่องของเรื่องไปทำทรัพย์สินเขาเสียหายเนี่ยกระจกบานหลังนะโห
เออ
โดนไปกี่พันเนี่ยจะถึงหมื่นไหมเนี่ย
โอ้ย
โอ้
ไม่รู้ประกันครอบคลุมหรือเปล่าเนาะ
จะ โอ้นั่นตกจงใจอะเนาะ
เออแล้วภาพแหมเป็นข่าวภาพอย่างนี้
ใช่เรื่องคดีนะครับตำรวจบอกว่ากำลังให้ชุดสืบลงพื้นที่ตรวจสอบกล้องวงจรปิดหาตัวผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีแต่ว่าภาพที่น้องน่าจะถ่ายจากโทรศัพท์มือถือเห็นในคลิปเนี่ยนะครับ
อืม
ขวามือเนี่ยนะฮะไอ้ช่วงหยุดภาพ capture มาเนี่ยหน้าชัดเหมือนกันนะ
อืม
หน้าชัดเหมือนกันไม่น่าจะตามหาตัวยากนะครับ